มาเล่น Magic Chess อีกแล้วครับ Magic Chess Go Go ไป อุ้ยได้หวานหวานอีกแล้วครับ เราจะเล่นท่าเดิมนะ ท่าเดิมมันไม่สนุกแล้วมั้ง เราจะเอามังกรมาก เดี๋ยวเราไม่เอาละ เราจะเอามังกรกับนักฆ่านะ นี่ ท่ามังกรนี้กับนักดาบไม่ใช่นักฆ่า เราจะเอาแค่สองอย่างนี้แหละ เราจะไม่ยุ่งกับธาตุอื่นเลย เราจะเอาตีเร็วไม่ดี มอบโล่ เอามอบโล่แล้วกันนะ โจมตีด้วยทอง พันธมิตร3ตัวอยู่แถวกัน เพราะเขาจะรับป้องกัน อันนี้ไม่เอามั้ง รับทองเมื่อแพ้ เอาอันแรกแล้วกันนะ เอาขวาแล้วกันโอ้ย ยังไม่ได้เลือกเลย หายไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ย เราเจอหลินว่ะ เฮ้ย หลินมันชอบเนี่ย มันชอบยกเราไปไว้ในกรงอ่ะ แล้วมันก็ตีชิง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  แน่น แพ้หลินอีก อ้าว คนมันใช้ฮีโร่หลิน ไหน โอ้มีคนใช้2คน3คนนะเนี่ย เราต้องเอาไปไว้ในนี้ มังกรมันยังไม่ได้6ตัว หมี เอาหมีไว้นี่แล้วกัน จริงๆมันต้องไว้แบบนี้ อ่ะ โอ้ย ไม่ทันละ หวานๆอยู่หน้าเลย ไหนดูสิ ใครใช้หลินเนี่ย มีคนใช้2คนนะเนี่ย เราต้องระวังหลินมัน เพิ่มเสียงซะหน่อย เฮ้ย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 อ้าวหวานค่ะ แล้วต้องเอานัดดาบ จริงๆนี่เราเอาหมีอย่างนี้ แล้วเพิ่มฮีโร่ไปเลย โอเค เฮ้ย เอาหวานหวานลงมา หวานหวานมันโดนหลิงดึงอ่ะ ใครที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายนี่จะโดนหลิงดึงไปก่อนเลย นั่นน่ะโดนหลิงดึงไปแล้วเนี่ย ดึงไปอยู่ในสู้กับเดียรออยู่ในกรงอ่ะ โอ้เนี่ยนะโอ้เดียรอแม่งใส่ของโจมตีแบบเอ้ย โอ้ย แรงกันน่ะ มันตีเร็วจังวะ อ๋อ เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เอากระบองศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในกรงแล้วมันตีเร็วแล้วมันได้ มันเพิ่มอันนี้อ่ะ กับเพิ่มสแต็ก เจอคนเก่งจริงไว้ตานี้ แล้วก็เอานักฆ่าแท้งนะมาดับสีดำนักฆ่าแท้ง เดี๋ยวจะเอาไว้ฆ่าหลิงโดยเฉพาะเลยไอ้ตัวที่มันดึงอยู่เนี่ย มีใครมันเล่น เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นเหมือนเรานี่ว่าไอ้คนที่สามอ่ะเอาเพิ่มฮีโร่ไป ต้องเอาไอ้วันวานไม่ใช่ ต้องเอา ไลลาลงมาเอาไลลาไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวไลลามันจะโดน ตัวที่เขาใช้ฮีโร่หลินเนี่ยผู้บัญชาการหลินดึงไป ฮีโร่พันธมิตร ได้เลือดได้ป้องกันโจมตีอีก 6% ไม่ค่อยเห็นผลเลย เอาละเราชนะไปคน เราแพ้ไปกี่ตาวะเนี่ยเมื่อกี้ ชนะ3แพ้2เฮลเคิร์ดเรามาครับ เฮลเคิร์ดจะมีใครเก่งกว่าวะ เฮลเคิร์ดน่าจะเก่งกว่า เดี๋ยวถ้าเราได้มังกร6ท่านะทั้งหมดตรงแถวหลังของเราอะ จะเป็นมังกรเลย มังกรสวรรค์สวัย ทำไมนี่มันไม่แปลงร่างเหรอ มันไม่เหมือนในนั้นเหรอ เปลี่ยนอยู่นี่เมื่อกี้ดูไม่ทัน มัน จะเอาใครสักตัวของเรา แปลงร่างเป็นแมว ว่าไงว่าไง กระบองศักดิ์สิทธิ์ ข้าจำไว้ โอ้ยนี่ชนะ 6-0 แล้วเว้ย ลดจำนวน EXP ฮีโร่พันธมิตรสวมใส่ฟื้นฟูมานา ฟื้นฟูมานาก็น่าสนใจว่ะ เราจะเอาอันซ้ายดีกว่านะ เราจะเพิ่มฮีโร่ เพิ่มเลเวลผู้บัญชาการเข้าไปเลย
Is more than a
เฮ้ยเอามาแทนนี้
tool.
เอาใครไปดีเอาหวานๆลงไปแล้วกัน
Underestimate me.
มึง จะเอาหน้าดาบเนี่ยไม่ได้หน้าดาบมันนั่งยิงไปก่อน โอ้ น่าจะเอาตัวนี้ลงแทนไลลาเนี่ย เราจะได้เงิน มันจะสุ่มอันนั้นมา ค่าฮีโร่โอเค เฮ้ยเอาให้ไอตัวนี้ เมื่อกี้น่าจะเอาเรื่องนี้มาแทนไลลานะเนี่ยเอาไอเซตไปทงไลลา มันจะสุ่มฮีโร่มาให้เราเนี่ย แล้วเราก็ขายฮีโร่ได้เงิน เอาละไลลาเมาเฮ้ย แทนใครดีล่ะเขาเนี่ย หมีเหรอ ไม่ต้องแทนใครหรอกมั้ง ต้องเอาไลลาไว้ของนี้ เดี๋ยวไลลาโดนดึงไหม เอาหวานหวานไปอยู่หน้าปะ เอาไปอยู่หน้าอะไรแก เอาละเอาหมีมาใส่ให้ไอ้หวานหวานโอเค ตัวนี้ชื่ออะไรนะเมลิซ่าเมลิซาเมลิซ่า ทำไมแกเอาใส่ไปให้น้องฮู้ ทำไมเอาของไปใส่ให้น้องฮู้อ่ะ น้องฮู้แกเก่งสุดเหรอ เนี่ยเอาไปใส่ให้ดักกี้อ่ะ ไม่มีของเลยตัวนี้ ไอตัวแรกนี่น่ากลัวนะเนี่ยเมื่อกี้ไปไหนละนี่เดี๋ยวรอนี่ อ๋อ มันได้แต่นักยิงว่ะ เราไม่เอานักยิงเราจะเอานักดาบ นักดาบ4 ดาวยังไม่ถึง ใจเย็นๆเราเอาเซตลงไป เดี๋ยวจะอัญเชิญใครมาสักตัวแล้วเราก็จะขายเอาเงิน เอาหวานหวานลงมาดีไหมหวานหวานไว้หน้าแล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่าใครจะเล่นอยากให้สอนไหม ถ้ามีคนบอกให้สอนนี่เดี๋ยวจะสอนนะวันหลัง สอนให้ชนะยาวๆเลย เกมกระดานแบบนี้ถ้าเราชนะยาวๆที่หนึ่งติดต่อกัน 3-4 ตาได้ครับมันจะเริ่มสนุก เฮ้ยคนนี้ยังไม่แพ้เลยเว้ย คูเดอร์ เก่งเว้ย ไอ้นี่ เดี๋ยวรอ2ดาวนะนี่ โอ้ตัวนี้3ตัวนี้1 บาท3 ดาวแล้วว่ะ มันไม่สะสมเงินเลยเหรอ มันสะสมอยู่นะอ๋อมันไม่เพิ่มเวลผู้บัญชาการ มันเอาไปสุ่มฮีโร่หมดอ่ะ
Even a lamb will turn its horns on a wicked shepherd.
เอามอสแทนนี้ดีกว่ามั้ง เอาเงินดีกว่า เดี๋ยวมันจะสุ่ม วันนั้นได้ลิงมาเฉยได้คูบ้ามาเราจะขายเซตละ คูบ้ามาเก่งกว่าเซต โปโลและคูบ้า โอ้ยเอ้ยคาริน่าครับ โอ้ยไอ้นี่เล่นนักดาบเหรอ ไม่ใช่ไง มันเอาสมาชิกแสงดาวเหรอ มันไปดู โอ้ยนี่เอาหน้าดาบด้วยหน้าดาบกับสมาชิกแสงดาว เราต้องเอาเพิ่มคนจุ เราต้องเอามังกรเราจะเอาตรามังกรครับ เอาละ ทำไมเขาไม่เอาดาบดูดเลือดดาบสูบชีวิต เอาละ
Two blades
ได้นั้น ดาบมาตัว
are better than one.
เราจะเอาให้ไลลาแล้วกัน ต้องเอาเซตไปอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยไม่ได้ ทีนี้แทนเซตเอาเซตขาย เอาจะเพิ่มเวลไปเลย หัว เอาละมีอาลงมาละ มียะนะเรียกมีอาตลอด น่าละนักยิงจะ4 ตัวละ มังกรไม่ได้วะทุกทีมได้มังกรง่ายนี่ อันนี้ไม่ได้มังกรหรอฮะ โอ้ เอเดียวเอเดียว แกสมุเวทไปเลยเหรอเผาไฟเหรอตายไหมตายโอ้ยโอ้ยมึงหิวเลือด โอ้ยไม่ตายไม่ตายอีกเหรอเหลือ อะ เลือดเราเยอะกว่าเพื่อนเนี่ยนี่ อันดับ2
You can say no to a panda.
หนีมาครับ หมีเอาไปแทนเฮลเคิร์แล้วกัน หวานหวานอยู่ริมอ่ะ อันนี้ไปให้ตัวนี้ โอเค อันนี้มันจะเพิ่มเกาะด้านซ้ายแล้วขวา เป็นหมีอันนี้แล้วก็3ตัวนี้จะได้เกาะ นั่นแหละ ดึงไลลาไปแล้วครับ อันนี้มันเลือดอันดับหนึ่งนี่88แล้ว80เราได้เลือดอันดับ2อยู่ อ้าวดูสิ ตัวนี้เราเก่งเมดิซ่าเมดิซ่า เอาละเดี๋ยวเราสู้เขาไม่ได้แล้วดูจะวิแววแล้วนะ แต่แท้งมันมีไตเกิด โอ้โอ้ยโอ้ยสู้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราตีเลื่อนเร็วเลย เฮ้ยตัวเดียวตี 12,000 อ่ะ แกนี่ก็เกินไป มีข้อเสนอ ดูเลือด ชั่วคราว อุ้ยอันขวาว่ะเฮ้ย ฮีโร่ที่ไม่ใส่อุปกรณ์จะได้ ของมั่วๆหนึ่งชิ้นอะ
A thief? No, no, no. I'm only borrowing this.
เพราะว่าฮีโร่ที่ไม่ใส่อุปกรณ์นั่นไงไม่ได้ทุกตัวเลยเนี่ยโอ้ได้คนละชิ้น <laughs> ได้ของดีเท่านั้น ฉะนั้นเราต้องสลับของซะหน่อย เอาละเราจะเอาเล่มโจมตีอย่างเดียวเลย เอาไปให้ใครเอานี้ อันนี้ไปให้ใครดีเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามันถอดของก่อน เอาละมังกรฉางเอ๋อเรามาแล้ว ทำไมเมื่อกี้มันไม่สุ่มโอ้สุ่มคูบ้ามาอยู่นี่ เราจะเอาเล่มนี้ไปให้ใคร เอาไปให้ตัวนี้แล้วกัน เราจะเอาตัวหนึ่งเดียว เน้นๆเลยเพราะว่าตัวที่ไม่มีของจะได้ของมาสุ่มมั่วๆมาหนึ่งชิ้น นี่ นั่นนะได้คนละหนึ่งชิ้นไปเลย ขายเซตไป ไพ่ใบที่3เป็นใบสีทอง ไหนลองไปดูดิใครได้อะไรบ้าง อันนี้ได้เลือดเลือดไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ไอคนแรกอ่ะคนแรกมันจะสุ่มฮีโร่อ่ะมันได้ มันเอาการ์ดสุ่มฮีโร่ แต่เวลมันได้แค่นั้นมัน ต้น1 บาท3 ดาวมันไม่น่ากลัว
Ready for the real challenge?
จะเอาจังเอ๋อลงไป
Isn't my master just the greatest?
ได้4แล้วมังกรได้4แล้ว ขาดอีก2เอาคอสไปแทนมีอาร์ที มีอาร์เราไม่เล่นมียะเราไม่เล่น ขายดีกว่าไหมขายแล้วกัน อุ้ยทำไมเราไม่เอานี่ให้คอส ลืมดูเลย เอาให้คอส คอสมันเก่งกว่า ทำนี้เลือดเดี๋ยว24ตายไหมตายไหมโอ้เก่งเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โอ้นี่มัน2 ดาวแล้วเนี่ยแพ้อีกแล้วเราชิบหายชิบหาย มียะเอาของไป มียะ2 ดาว ทำไมมีเด็กคนเล่นสัตว์นรก เอาละโอ้ฉากเอ๋อมาเลยเว้ย ตอนนี้แกพวกแกแพ้แน่ อันนี้ไว้ฆ่าแทงโดยเฉพาะ ชีเวียนะสู้จะฟื้นฟูป้องกัน สร้าง damage เพิ่ม เอาแทนนี้ไป เอ้ย จริงๆต้องเอาอันนี้ไปให้ไอ้คูบ้า ต้องให้หมีสิ โอ้มันสุ่มตัวนี้มาเลยเหรอตัวนี้เล่น3 ดาวทำไม เอ้าเมื่อกี้เราว่าเราแม่นที่เอาหน้ายิงอยู่อะ เดี๋ยวรอมันเก่งเว้ยตัวมันใหญ่เว้ย ถึงแม้มันจะสาบานไม่น่ากลัวหรอกเพราะมันตัวดาวน้อยเดี๋ยวเราได้ดาวเยอะมันก็แพ้เราแล้วเนี่ย นั่นน่ะไม่ตายแล้ว สู้เราไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นแค่ตัวเขียว ตัว2 บาทเอง เรามองหาความจุอยู่ เอาละ1 คนไม่เอา2 คนดาวเราได้ละเอาเพิ่มความจุนะ เราจะเพิ่มฮีโร่เยอะๆเข้าไปเลย อ้าวคอสมาครับ
Claude and Dexter are always ready if you've prepared your money.
นายยิงได้4มังกรได้4เฮ้ยลงได้อีกตัว เอาคอสลงไปดีกว่าไหม
Me?
อ้าวเอาคอสลงไป
A thief? No, no, no. I'm only borrowing this.
ต้องให้คูบ้าสิตัวเนี้ย เอาให้หมีแหละ เอาให้เฮียเคิร์ดดีกว่า เอาคูบ้าไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอ้ยมันต้องมีคนหนึ่งอยู่บนนี้ถึงจะเก่ง เอ้ยอยู่บนตามังกร
I was made for destruction.
เอาไข่เซตทิ้ง เอ้ยวันนั้นมันสุ่มลิงมาให้มันไม่สุ่มวันนี้ มันสุ่มจะเซตมาก่อนเลย คัตโตเหรอมุซูมุซู อ้าวตายมุซูมุซูตายอ้าว มียาตายเมื่อกี้ยิงข้าเหรอ อุ้ยไอคนนี้มันเก่งเว้ย ไอคนที่สองอ่ะ โอ้มันจะเอาคารีน่า3ดาวแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ติดอ่ะนี่โอ้คารีน่าเข้ามา
I'd do anything for my sister.
เราจะเอาเมลิซ่า
And giggles, muddles, get ready.
ขายเซตทิ้ง เราสะสมนะเราจะ ได้เงิน43แล้วเราจะเพิ่ม ผู้บัญชาการไปเวล10เลย แล้วเราจะสุ่ม นี่เราจะสุ่มตัวม่วงแล้วกัน ต้องเรียกตัวม่วงจะได้เรียกง่าย เราจะสุ่มตัวม่วง เน้นๆตัวม่วงเลย
The weak crumble.
อ้าวขายเซตสุ่มได้แต่เซตมาว่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะจิตวิญญาณธรรมชาตินี้ไม่เก่ง ในโมบายนู้นเก่งชิบหาย
You're good, but I'm better.
เอาละ เอาว่าไง ท่านครูว่าไง นะท่านครูสุ่มถึงฮีโร่ธรรมดาเหรอ สุ่มเด็ดตัวเขียวตัวม่วงตัวฟ้าเหรอ โอ้ เรายังไม่เพิ่ม ที่จริงเราเพิ่มได้นะเนี่ยเพิ่มผู้บัญชาการ แต่ว่าอันนี้แค่สู้กับ สัตว์ป่านั้นเราก็ต้องขายนักยิงไป ขายไปเลยไหม ยังไม่ขายดีกว่า นักดาบไอคนนี้มันเอานักดาบไปหมดอะ
I am the constellation.
แปลก หลินไม่มาเลยเว้ย เราดาบเล่มแรกแล้วกัน เอาละเราจะขายนักยิงแล้ว
Ready for the real challenge?
เราจะขายนักยิงเอ้ย เฮ้ยขายใบหวานได้ไงอ่ะ หวานหวานเป็นมังกร อันนี้ ขายผิดตัวเว้ย เอาคาริน่าไปแทน
For the Gemini.
เอามอสลงไป ได้อีกตัวไหม
Rules?
ได้อีกตัวโอเค
Whatever.
อันนี้ให้ฉางเอ๋ออันนี้ให้ครูเอ้ยให้คอสดีกว่า ให้คูบ้าแล้วกัน
Don't blow away.
ได้แต่คูบ้ามา เราสุ่มละได้เวลาสุ่มแล้ว นั่นลิงมา มิยะเราไม่เอาฉางเอ๋อเราไม่เอา เราจะหานัดดาบนัดดาบมันไปไหนหมดวะ โอเคคอสมา นี่ไงโนแลนมาแต่เรายังไม่ซื้อ เดี๋ยวเรามาปรับเป็นเงินเราค่อยซื้อ อุ้ยเกือบแพ้นั่นน่ะ เราต้องรีบสุ่มแล้วไม่งั้นแพ้
Can't dodge them both.
เอาละลิ้นมา ไอตัวไม่สำคัญเราขายทิ้งให้หมด เอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิ มังกรมังกร เอาหลินไปอยู่หน้า เอาลิงไปแทนตัวนี้ ได้อีกคนหนึ่ง
Giggles, muddles,
เฮ้ยมังกรขาดใครวะ
get ready.
ขาดมันหวานเราต้องสุ่มมันหวาน เอาหยินไปแทนใครดี หยินไปแทนตัวนี้หยินใส่ลงไปเลยโอเคมังกรเต็มเปี่ยม เราต้องเอานี้ให้ลิง โอเค อ้าวชิบหายลิงโดนดึงไป ดึงลิงไปฆ่าแล้วชิบหายอ๋อลิงตายเกิดอยู่เว้ยโอเคเดี๋ยวลิงเกิดอยู่ โอเค ข้าเตรียมการมาเพื่อนี้แหละ คารีน่าว่าไงคารีน่าว่าไงสามดาวก็ไม่น่ากลัวหรอก
Good, but I'm better.
มันเป็นแค่ตัวฟ้า นั่นยิงยังมีอยู่เหรอเราต้องขายไอ้คอสทิ้ง สุ่มก่อน เอาหลิน
Let the wind guide me.
ตัวนี้มันจะ
Whatever.
โอ้ลันสล็อตมาเว้ย เอาลันสล็อตไปแทนใครดีวะ แทนตัวนี้สิ อันนี้มัน อันนี้ไปโทนแทนนี้ เอาของใส่ให้หมี เกาะไปไหนใส่ให้หมี โอเค เอานี้ใส่ให้โนแลนโนแลนโนแลนเอาใส่ให้ลาสล็อต อุ้ยผิด เอาลิงกับลาสล็อตใส่สลับกัน โอเค เอ้ยลืมเปลี่ยนมันดึงลิงไปอีกแล้ว <laughs> นั่นนั่นนั่นเห็นไหมข้าเก่งแล้ว ข้ามันเวียว10 ตันแล้ว เราเอาใครดี เอาดับคิแล้วกัน โอ้ตอนนี้มันตื่นเต้นมากเลยเราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย เฮ้ยสุ่มอะไรสุ่มไป รีสุ่มรีสุ่ม
Never miss a beat.
จอย เอาจอยไปแทนใครดี ทำไมนี่มันเป็นธาตุสามธาตุอ๋อ เอาคูบ้าขายนะ แล้วเอาจอยลงไปแทน เฮ้ยลานสล็อตเว้ยอู้ลินเว้ยลินเว้ย
Intent to kill.
ลินไม่มีของ โอเค เอาคูบ้าขาย สุ่มก่อน ว้าวลานสล็อต ลานสล็อตตัว5 บาทนะเนี่ยเจอลานสล็อตข้าวซะหน่อย ต้องรีบไปใส่ของให้กับลานสล็อต เดี๋ยวรอจบเกมก่อน อ้าวตายไปหนึ่งโอ้ แกต้องแพ้ไข่อีกรอบแล้ว โนแลนมา ลิงมา เอาโนแลนมาโอเค ของเต็มเปี่ยมเลยเขาเนี่ย เฮ้ยลานสล็อตไปไหนวะ ลานสล็อตแกไม่ต้องไปใส่นี่สิ แกต้องใส่ของแรงๆ โอเค ไม่ค่อยมีของเลย ลิงไม่ต้องเอาของลิง ลิงมันไม่เก่งลิง แกได้อะไรโอ้ได้นัดดาบ6เนี่ย แต่เราได้มังกร6อ่ะ ตัวอะไรวะตัวนี้เก่งคารีน่า โอเคโอเคเหลือตัวเดียวแล้วลุมมันพวกลุมมันลุมมัน ดูโอ้ลานสล็อตได้ 17,000 ลานสล็อตค่าทำไมไม่ผิดหวัง วุ้ตลิง
I was just getting started.
ชด เอาละไปดูสรุปหน่อยสิ คนนี้เล่นดูดิ3 ดาวก็จริงแต่มันเป็นแค่ตัวฟ้าตัวเขียว มันไม่เก่ง ของเรามัน5 ดาว